สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกุม ลัคนากุมแล้วก็ราศีกุมค่ะ ยินดีต้อนรับทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกเลยนะคะ คลิปนี้ก็จะมาอ่านดวงนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราไปดูกันว่า เอ่อ ในเดือนสิงหาคมเนี่ย ไพ่อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวกุมบ้าง เราจะดูเรื่องเด่นๆที่ไพ่ออกมาบอกนะคะ ว่าจะมีเรื่องอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวขอสับไพ่จิ๋วสักนิดนึงนะคะ เผื่อว่าไพ่ที่เราสื่อสารออกไปเนี่ยอาจจะมีบางรูปนะคะ ที่ไม่สามารถจะสื่อสารได้ เราจะใช้ไพ่นี้ประกอบในการทำนายค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวกุมบ้าง อู้ ตายแล้วแวบเข้าไปแล้ว <laughs> หนึ่ง หนึ่งนะคะ แวบเข้าไปแล้วค่ะ ไพ่ Strength ค่ะ โอเคค่ะ ไพ่ Strength ขึ้นมาเนี่ยกับไพ่แปดดาบ ไปดูกันนะคะ ว่าเดี๋ยวจะมีความหมายอย่างไร อาจจะมีเสียงดังอู้อู้เข้ามาใน ใน ใน ในคลิปนะคะ จะเป็นเสียงลมนะคะ แล้วก็ได้ไพ่ Prince of Wands ค่ะ แล้วก็จะได้ไพ่สามเหรียญ ได้ไพ่เดท มาพร้อมกับ The Sun เลย โอ้ ไม่ธรรมดานะ เดทมากับ The Sun เนี่ย อืม กำลังจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันจบลงแล้ว มันก็จะได้แบบ สิ่งดีๆ แบบโชคดีอย่างที่คุณคาดไม่คิดเหมือนกันนะเนี่ย การเปลี่ยนแปลงที่คุณไม่คาดคิดกำลังจะเกิดขึ้นนะ ชาวกุม ได้ไพ่สิบดาบ ว้าว เกิดอะไรขึ้น สิบดาบมาพร้อมกับสิบเหรียญ เดทมาพร้อมกับ The Sun คืออะไรคะ น่าสนใจแล้วก็น่าลุ้นมากๆเลยนะเนี่ย ได้ไพ่ Judgment ห้าเหรียญ แล้วก็ห้าดาบ คือไพ่ของคุณไม่ธรรมดานะ เลขห้ามากับเลขห้า เจ๋งไหม ใต้สำรับคืออะไร ใต้สำรับคือ Matter of Wands in the East อืม ไพ่ใบนี้โชว์ไม่ได้นะ ขอหนึ่งใบค่ะ ขอไพ่เก้าไม้เท้านะคะ มาประกบกัน ไปดูซิว่าไพ่อยากบอกอะไรบ้าง คือไพ่ใบแรกเนี่ยเป็นไพ่ Strength คือ Strength เนี่ยคือต้องบอกว่า เป็นไพ่ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่ ที่พัวพันอยู่กับงู งูที่ใหญ่มากเหมือนคล้ายๆงูจงอาง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ใหญ่มากพัวพันอยู่กับร่างกายนาง แล้วร่างกายนางเนี่ยเขาไม่ได้สวมใส่อาภรณ์ใดๆ โอเคไหมนะคะ มันก็เลยเปิดเผยไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ใบแรกของคุณได้ไพ่ Strength พร้อมกับไพ่แปดดาบเนี่ยออกมาบอกว่าพลังงานของเพื่อนๆชาวกุมเนี่ยพยายามทำบางสิ่งบางอย่างที่มันยิ่งใหญ่อยู่นะ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ทำอะไรที่ยากๆในชีวิต พยายามที่จะอดทนกับสิ่งที่จะต้องกับสิ่งที่ทำอยู่ อ่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินหรือสิ่งใดที่คุณรับผิดชอบอยู่เนี่ยมันดูเหมือนมันยาก แต่คุณก็พยายามจะทำแต่ในความคิดของคุณนั้นเป็นไพ่แปดดาบก็ไม่รู้สิ ว่าในสิ่งที่คุณกำลังจะทำเนี่ย มัน อนาคตมันจะเป็นยังไง มันจะเป็นผลลบหรือมันจะเป็นผลบวกนะคะแต่คุณก็พยายามที่จะเอาชนะสิ่งสิ่งนี้ซึ่งดูว่ามันยาก การที่คุณจะจับงูตรงจงอางตัวหนึ่งเนี่ย คุณว่าคุณจับมือเปล่าเนี่ยคุณว่ายากไหมยากนะ แล้วคุณยังไงจะทำยังไงให้งูนี้เชื่องจะทำไงคุณถึงจะเอาชนะงูตัวนี้ได้จริงๆถามว่าคุณใช้ความพยายามแต่ความพยายามของคุณนั้นคุณก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไงเพราะมันเป็นไพ่แปดดาบขึ้นมา แต่ด้วยความที่ว่าคุณอะอืม คุณอะเป็นเปรียบเสมือน เป็นเปรียบเสมือนคนที่มีบางสิ่งบางอย่างที่ว่ามีของดีอยู่ในตัวเองเป็นคนที่มีเซนส์หรือเป็นคนที่มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณรู้ตัวว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่ คุณมีเซนส์นะ strength คุณสามารถที่จะเอ่อเหมือนกับมี power ในตัวเองมากๆอ่ะมีสิ่งที่คนอื่นอาจจะมองไม่เห็นหรือไม่เชื่อ ที่อยู่ในตัวตนของคุณปกปักรักษาคุณ หรือคุณเนี่ยคุณเหมือนกับคุณรู้ตัวว่าคุณเกิดมาเนี่ยคุณเป็นใครสักคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณมีความพิเศษอยู่ในตัวเองที่ไม่เหมือนใคร ถามว่าตรงนี้สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ไหมรู้สึกได้ไหมได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ หรือคนอื่นๆเนี่ยก็อาจจะสัมผัสคุณหรือว่าทักคุณก็ได้ว่าคุณไม่เหมือนใครนะคุณเก่งคุณแกร่งแล้วคุณก็ดูเหมือนเป็นคนที่มีความคิดไม่เหมือนใครแล้วก็รู้สึกว่า energy ของคุณนั้นมันดูมี power อย่างบอกไม่ถูกเพราะคุณเกิดมาเนี่ย เหมือนดั่งได้รับพรเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ คอยอบอุ้มคุณอยู่โอเคเนาะ ทีนี้เนี่ยในไพ่ใบนี้เนี่ยบอกว่าในเดือนสิงหาคมเนี่ย การทำงานของคุณเนี่ย ถามว่ามัน บางอย่างนะ การทำงานของคุณเนี่ย บางอย่างเนี่ยดูเหมือนกับว่ามันจะไปต่อไม่ได้นะ มันเป็นเดท บางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณรู้ว่า มันไม่ใช่ทางของคุณ คุณมีความพยายามแล้วนะ คุณหาหุ้นส่วน คุณพยายามปรึกษาคนอื่น คุณพยายามหาช่องทางหลายสิ่งหลายๆอย่าง แต่สุดท้ายแล้ว คุณต้องยอมแพ้มัน ทีนี้เนี่ย การยอมแพ้ของคุณเนี่ย เพราะว่าคุณก็รู้สึกว่าคุณก็ไม่ได้เสียใจหรอก เพราะว่าคุณได้ลงมือทำ แล้วก็ได้พยายามอย่างเต็มที่เต็มความสามารถของคุณแล้ว แต่ การจบนี้มันไม่ได้การจบ เรื่องนี้มันไม่ใช่การจบแบบสูญสูญเสียสิ้นหวังนะ แต่มันเป็นการจบบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะตัดสินใจไปทำบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องทำ แต่ว่าอะไรที่คุณทำอยู่ตรงนี้คุณต้องทำมันให้สุดก่อน คุณต้องรู้ให้แน่ชัดว่า เฮ้ย มันไปต่อไม่ได้จริงๆ เอาละ เรามาถึงตรงจุดนี้แล้วเนี่ย ยอมมันเถอะ อย่าไปฝืนมันเลย คุณเห็นดวงตาของนกฟีนิกซ์นี้ไหมคะ เป็นดวงตาที่มีความหวัง เป็นดวงตาที่บอกว่า โอเค อันนี้จบแล้ว วางแล้ว ได้คำตอบที่แน่ชัดแล้วว่ามันไปต่อไม่ได้ ไม่ต้องไปเสียดายอะไรกับมัน แล้วดวงตานี้มันมีความหวังเหลือเกิน ทำไมถึงได้ไพ่เดอะซัน เพราะคุณกำลังจะจบเรื่องบางเรื่องที่คุณพยายามอย่างเต็มที่แล้ว แล้วคุณรู้ว่ามันไปต่อไม่ได้ แล้วคุณกำลังจะเริ่มทำสิ่งใหม่ๆอยู่ เดอะซันนะ สายตาของคุณนั้นเฉียบแหลม แหลมคม เพราะฉะนั้นไม่ต้องเสียดาย คุณจะไม่เสียดาย การเริ่มต้นใหม่นั้นคือ The Sun นะคะ The Sun คือ คุณกำลังจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ แล้วคุณก็รู้ด้วยว่าการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆของคุณเนี้ย มันไม่ได้ง่ายเลยนะคะ มันเป็นไพ่สิบดาบ มันไม่ได้ง่ายเลย แต่ในเดือนสิงหาคมนี้ อยากจะบอกกับคุณว่า เอ่อ สิ่งที่คุณจะทำเนี่ย มันเป็นสิ่งที่มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆ มันเป็นเรื่องของงานโปรเจกต์ใหญ่ สิ่งที่ใหญ่อีกแล้ว คุณเนี่ยเป็นคนที่เล็กๆไม่ แต่ถ้าคุณจะทำ ต้องทำอะไรที่มันใหญ่ๆ สำเร็จแล้วลุล่วงแล้ว คุณต้องรวย คุณต้องได้เงินก้อนใหญ่เหมือนกัน คือคุณจะไม่เสียเวลาทำอะไรที่มันดูหยุมหยิม ที่มันดูเล็กน้อย ที่มันดูแล้วเสียเวลา แต่คุณจะลงมือทำอะไรที่มันดูเหมือนยากกว่าคนอื่น แต่คุณบอกว่าถ้าสำเร็จนั่นก็หมายถึงความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ได้เงินเป็นก้อนเป็นกำ ทำธุรกิจใหญ่ๆ โปรเจกต์ใหญ่ๆไปเลย เพื่อนๆชาวกลุ่มบอกอย่างนั้นนะคะ อืม ในเดือนสิงหาคมเนี่ย เป็นเดือนที่ มันเหมือนกับลูกผีลูกคนเลยนะ <laughs> มันเหมือนกับลูกผีลูกคนเลยนะ ไพ่ Judgment ออกมาบอกว่า คุณก็ต้องเดิน เขาเรียกว่าเดิน เดินทางตามรอยโชคชะตาของคุณนั่นแหละ เพราะโชคชะตาของคุณเนี่ย ได้กำหนดให้คุณเนี่ยมาเป็นแบบนั้น นะคะ เอ่อ สิ่งที่จะเกิดขึ้น ในสิ่งที่คุณคาดหวัง ถามว่าสิบเหรียญมาเนี่ย คุณประสบความสำเร็จไหม คุณประสบความสำเร็จนะ อะไรที่คุณตั้งใจทำ ที่มันเป็นโครงการใหญ่ๆ โปรเจกต์ใหญ่ๆเนี่ย คุณจะสำเร็จ คุณจะได้เงินมาแน่นอน แต่บางทีเนี่ย คือต้องบอกตามตรงว่า ดูจากพลังงานตรงนี้แล้วเนี่ย ยังไม่ได้ มันยังไม่ใช่ในเดือนสิงหาคม แต่ในเดือนสิงหาคมเนี่ย มันจะเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ แล้วความคาดหวังของคุณคือเงินก้อนใหญ่ที่คุณจะได้มา แล้วคุณก็เชื่อว่ามันจะได้ เอ่อ จะได้หรือไม่ได้นั้นคุณรู้ว่าโชคชะตาของคุณเนี่ย บอกกับคุณ คือเซนส์ของคุณเนี่ย บอกกับคุณให้คุณทำ พลังงาน Higher Self หรือพลังงานที่มันควบคุมตัวคุณอยู่เนี่ย บอกกับคุณเสมอว่าคุณต้องทำสิ่งสิ่งนี้ แล้วคุณก็ไม่สามารถที่จะฝืนมันได้ ในเมื่อบางสิ่งบางอย่างมันไปต่อไม่ได้มันจบลง ความหวังใหม่ๆมันจึงเกิดขึ้น ไพ่ห้าเหรียญเนี่ยออกมาบอกว่า อาจจะเป็นคำเตือนจากไพ่นะ อาจจะเป็นคำเตือนจากไพ่ตรงที่ว่า แต่อันเนี้ยมีโอกาสมากๆเลยที่เราจะต้องเปิดขยายให้กับคุณนะคะ ขยายให้กับคุณเพื่อเราจะได้รู้ว่าในสิ่งที่คุณกำลังจะทำเนี่ย การเริ่มต้นใหม่ของคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จสักเพียงใด เพราะดูเหมือนกับว่าคุณจะทุ่มเทเต็มที่ อ่ะ คุณมี เอ่อ คุณจะทำโปรเจกต์ใหญ่ คุณก็มีทุนพอๆกับที่คุณจะทำโปรเจกต์นั่นแหละ ทีนี้เนี่ยถามว่าในการกระทำของคุณเนี่ย คุณก็มั่นใจในตัวเองนะ คือไพ่ Judgment เนี่ยเป็นไพ่ที่ประกาศ ประกาศไปแล้ว ตั้งใจแล้ว คำ อ่า พิพากษากับตัวเองแล้วว่าจะต้องทำก็คือต้องทำ คุณจะลงทุนแบบชนิดที่ว่าเต็มที่จนบางทีเนี่ยคุณรู้สึกว่า อ่ะ ถึงไหนถึงกันเต็มที่ไปเลยนะคะ แล้วไพ่ห้าดาบเนี่ยก็ออกมาบอกกับคุณว่า เวลาที่คุณได้ทำสิ่งใดไปเนี่ย เฮ้ย มัน มันเหมือนกับว่ามัน มันก็ไม่ได้ง่ายนะ ในสิ่งที่คุณทำเนี่ย คุณกำลัง คุณกำลังต่อสู้อยู่หรือฝ่าฟันอยู่กับสิ่งที่มันดูยิ่งใหญ่มากๆเลย แล้วดาบที่คุณลงไปเนี่ย ทำอะไรแทบจะไม่ได้เลย มันอาจจะเหมือนธุรกิจ อ่ะ อาจจะเหมือนธุรกิจหรือบางสิ่งบางอย่างอะไรที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ย ดูเหมือนกับว่า มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณคิด หินนะ ต้องบอกว่าหินเหลือเกิน ทีนี้ในไพ่เก้าไม้เท้าเนี่ยก็ออกมาบอกว่า มันเหนื่อยนะคุณต้องมีความพยายามมากๆ มันก็เรียกว่าเหนื่อยแบบหัวล้างข้างแตกเลยแหละ มีความพยายามมากมายนะคะ ที่คุณจะทำ แต่ไพ่ใต้เก้าไม้เท้าเนี่ยมันเป็นไพ่ราชินีนะคะ ราชินีไม้ เอ่อ ราชินีไม้เท้าเนี่ยก็คือความสำเร็จ มันจะประสบความสำเร็จแน่นอน แต่มันอยู่เบื้อง เบื้อง เบื้องหลังหรือเบื้องหน้าดี จะอยู่เบื้องหน้าหรือเบื้องหลังดี ความสำเร็จเบื้องหลังความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ มันมาพร้อมกับความเหนื่อยยาก มาพร้อมกับความทุ่มเท มาพร้อมกับความที่ไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าจะลงดาบไปสักกี่เล่ม คุณก็ต้องลง คุณก็ต้องทำ ในเมื่อคุณตัดสินใจที่จะจบบางอย่าง แล้วก็มาเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ นะคะ มันเหมือนกับคุณพิพากษาตัวเองแล้ว เหนื่อยหน่อยนะ แต่ถามว่าสำเร็จไหม คุณดูพลังงานใต้สำรับนี้ สำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ สำเร็จถึงจุดสุดยอดเลย สำเร็จแบบสุดยอดของคุณที่คุณมองว่าความสำเร็จที่สุดของคุณเนี่ยมันอยู่ตรงไหน มันไปถึงตรงนั้นนะคะ อันนี้จะขอขยายไพ่กับเพื่อนๆชาวกุมนะ อ่ะ อยากจะบอกอะไรอีก กับความสำเร็จครั้งนี้ของคุณนะคะ สำเร็จค่ะแต่เหนื่อยนะ ทีนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันอาจจะสำเร็จช่วงๆเดือนปลายสิงหา หรืออาจจะเลยไปอีก แต่อยากให้คุณรู้ว่าอย่าท้อนะ คุณสำเร็จแน่นอน งานของคุณนั้นมันยิ่งใหญ่เหลือเกินค่ะ มันเป็นงานที่ใหญ่มาก ขอขยายไพ่กับเพื่อนๆชาวกุมอีกห้าใบนะคะ คุณได้ไพ่ Hangman Hangman มากับ มากับแปดไม้เท้า ห้าใบเนาะ เราขอห้าใบ ได้ไพ่ราชินีเหรียญ ได้ไพ่สิบถ้วย ได้ไพ่หกถ้วย ว้าว คุ้มค่าค่ะ Princess of Wands จะบอกเลยว่าคุ้มค่า ทำไมเราถึงต้องเปิดให้คุณ เพราะว่าถ้าเราไม่เปิดต่อให้คุณเนี่ย เรารู้สึกว่าคุณจะต้องท้อแท้แน่นอน ถ้าคุณจะยังไม่ได้รับคำตอบ แน่นอนคำตอบของคุณคือราชินีไม้เท้า คุณรู้ว่ามันสำเร็จอยู่แล้ว แต่ความสำเร็จนั้นเนี่ย มันรู้สึกยังไงบ้างกับความสำเร็จ เราก็เลยมาเปิดไพ่ต่อกับเพื่อนๆชาวกลุ่มนะ แฮงแมนเนี่ยคือวิธีคิดของคุณ ไอเดียของคุณที่ไม่เหมือนคนอื่น มันจะเริ่มเข้ามา มันจะเริ่มเข้ามา มันจะพุ่งพล่านเข้ามาในแบบที่ทำให้คุณเนี่ย เรียกว่าห้าวหาญนะที่จะทำ ต่อ ต้องต่อสู้ยอมแพ้ไม่ได้ แต่สุดละ สุดท้ายแล้วไอเดียต่างๆที่เข้ามาในแบบที่ ในแบบที่คนอื่นก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าวิธีคิดของคุณเนี่ยคุณคิดยังไงคุณทำยังไง แต่รู้ว่ามันไม่เหมือนคนอื่น บางคนอาจจะมองว่าคุณเพี้ยนไปหรือเปล่า คุณบ้าไปหรือเปล่าที่คุณคิดแบบนี้ มันจะสำเร็จได้ยังไง คุณก็ไม่มีประสบการณ์หรือว่าอะไรที่คุณเคยคิดเนี่ยมันไปต่อไม่ได้ แต่คุณก็ไม่ละทิ้งความฝันของคุณถูกไหม ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไร ความสำเร็จ Matter of Stone in the Waist นะคะ คือ ควีนเหรียญนั่นเอง คุณจะมั่งคั่ง คุณจะร่ำรวย คุณจะได้เงินก้อนใหญ่ตรงกับสิบเหรียญเลย สิ่งที่คุณปรารถนาคือสิบเหรียญใช่ไหม คือความมั่นคง แล้วก็คือความมั่งคั่ง คือความร่ำรวยใช่ไหม เงินก้อนใหญ่ใช่ไหมที่คุณอยากจะประสบความสำเร็จจากธุรกิจของคุณกับสิ่งที่คุณกำลังทำเนี่ย แน่นอนค่ะ คุณได้มันมา พอคุณได้มันมาแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ สิบถ้วย สิบถ้วยคืออะไรคะ Success Ten of Cups ใครๆก็ต้องตะลึงในความเป็นคุณ เพราะคุณสำเร็จอย่าแบบเหนือความคาดหมายของบุคคลอื่นๆ แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเหนือความคาดหมายของคุณด้วย ว่าคุณจะทำมันสำเร็จได้ขนาดนี้เลยเหรอ เพราะคุณเหนื่อยมาก คุณทุ่มเทมากจนบางครั้งบอกได้เลยนะคะว่าคุณท้อใจมากๆ ไม่รู้นะว่าคุณทำอะไรอยู่เพื่อนๆชาวกุมภ์ ถ้าคุณกำลังทำอะไรอยู่โปรเจกต์อะไรของคุณเนี่ย มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้เนี่ย คุณมาคอมเมนต์ใต้คลิปบอกให้เรารู้หน่อยได้ไหม ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่นะคะ และในไพ่หกถ้วยก็เลยเกิดขึ้นเมื่อคุณประสบความสำเร็จ success ขนาดนี้แล้วเนี่ย happiness นะคะ ก็เกิดขึ้น ความสุขที่สุด คุณจะไม่เคยรู้สึกว่าคุณมีความสุขที่สุดได้แบบนี้เลยในชีวิตของคุณ นะ มันคือความสุขที่สุดแล้ว อดีตที่ผ่านมา พลังงานที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยยังไม่เคยมีความสุขเท่านี้เลย นี่คือความสุขที่สุดที่คุณจะได้รับในชีวิตของคุณตั้งแต่เกิดเป็นคุณมา จริงๆ มันคือที่สุดแล้วอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ใบนี้คล้ายๆกับไพ่ใบนี้ไหม คุณมีบางสิ่งบางอย่างที่ปกปักคุณ คอยสนับสนุนคุณ คุณเป็นลูกชาย คุณเป็นลูกสาวของจักรวาล คุณถูกส่งมาเกิด คุณถูกให้มาทำหน้าที่สิ่งสิ่งนี้ ไม่รู้แหละว่าหน้าที่ในสิ่งที่คุณทำคืออะไร แต่คุณเป็นคนที่ถูกเลือกและถูกกำหนดให้มาทำสิ่งสิ่งนี้ และมันสำเร็จด้วย สิ่งที่ไม่สำเร็จมันคือประสบการณ์ ประสบการณ์ที่ผ่านมาที่มันไม่สำเร็จ แต่มันสะสมมาทำให้สิ่งที่คุณจะทำในผลงานชิ้นใหม่นั้น มันสำเร็จก็เนื่องจากสิ่งที่มันไม่สำเร็จนั่นแหละ มันมาเป็นวิธีคิดเป็นแนวคิดนะคะ คุณถูกกำหนดจริงๆ ไพ่ Judgment คุณถูกกำหนดมานะคะ ให้เป็นคุณและก็ให้ได้ทำสิ่งนี้ โอเคค่ะ ไปดูนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับเพื่อนๆชาวกุมภ์บ้าง คุณได้ไพ่อะไรอ่ะ ฟังเสียงของฟังเสียงร่างกายของคุณจงฟังร่างกายของคุณนะคะ นั่นก็อาจจะหมายความว่า เอ่อ intuition ของคุณน่ะ หรือว่า จิตวิญญาณที่สูงกว่าตัวของคุณนั่นน่ะ ต้องการให้คุณทำอะไร ก็จงทำตามนั้นเถอะนะคะ คุณมีบางสิ่งบางอย่างที่อยู่รอบๆตัวของคุณ คอยเป็นตัวตนของคุณนั่นแหละ แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างเหมือนคุณคุยกับตัวคุณเองอะได้ด้วย แล้วคุณก็ต้องฟังเสียงที่คุณคุยกับตัวเอง จริงๆมันมีนะ มันมี ผู้อ่านเองก็เคยเป็นนะคะ คือคุยกับตัวเองแล้วก็ถาม แล้วเราก็ตอบตัวเอง มันเหมือนตั้งคำถามอะ แต่แทนที่คนอื่นจะตอบคุณ คุณต้องตอบตัวของคุณเองนะคะ นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่ไพ่แนะนำจงเชื่อใน จงเชื่อและศรัทธาในพลังงาน เสียงแว่วๆของเราเองนั่นแหละค่ะ ไพ่สำรับนี้อยากจะบอกอะไรกับความเป็นคุณบ้างคะ Evening Dream ทุกๆความฝันของคุณ ทุกๆความฝันของคุณนั้นมันจะเป็นความจริงได้ ก็ต่อเมื่อคุณได้ลงมือทำให้มันเป็นจริง ความฝันของคุณนั้นนะคะ มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณฝันไว้ทุกๆความฝัน ถ้าคุณได้ลงมือทำนั้น คุณสามารถสร้างความฝันของคุณนั้นให้เป็นจริงได้ เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้มันเป็นเพียงความฝัน เพราะคุณมีศักยภาพที่จะสร้างความฝันของคุณให้เป็นความจริงค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะ ใครอยากเช็คพลังงานนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ของคุณว่ามีพลังงานบวกพลังงานลบแบบไหน สัมพันธ์กับคุณไหมรายละเอียดก็อยู่ใต้คลิปนะ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ขอบคุณเพื่อนๆที่กดปุ่ม Super Thanks ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ